มึงกดแล้วเหรอ
<laughs> กูว่าแล้วสวัสดีครับ พบกับร้าน ARM UTCC อีกแล้วนะครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้ทัวริ่งเข้าใหม่ 3 คัน 3 จะบอก 3 สไตล์ก็ไม่ใช่ เพราะเป็นทัวริ่งหมดเลยนะ
โคตรแน่นอ่ะ
ทัวริ่ง นะ
ดูดิ แน่นจริงนะ
อะไรนะ แน่นดิ
เนาะ
อะไรแน่นวะ
แน่น <laughs> อึดอัด อึดอัดมากเลยตอนนี้จะเดินไปไหนก็ไม่ได้
<laughs> ทำไมวะ ทำไมใช้ค่ายนี้แล้วมันบีบเฟรมน่าดูเลยวะ เข้าใหม่ 3 คัน 3 ค่ายเลยนะฮะ คันแรกก็จะเป็นคาวาซากิ Versys 1000นะ4สูบทัวริ่งเจ้าพ่อเลย
อุ้ย
เจ้าพ่อเลยนะ
นี่มานี่คันนี้เลย
คันสองของปอนเป็นอะไร
Benelli TRK 502
นี
เป็น่ไง
ไม่ต้องตกใจว่าทำไมวันนี้มันพูดฉะฉานถาม3 รอบ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยแล้ว TRK มันซีซีเท่าไหร่แน่นะ
เก่งจะเก่งแล้ว
จะเก่งอยู่แล้วอ่ะคันนี้หน้าตาแปลกๆ บอกเลยว่าโคตรสวยเลยนะ
คันนี้
KTM
KTM
390 ตัว Adventure แล้วติดปี๊บอะไรมาครบเลย คันนี้รถปี 2023 เลยอาจารย์มือเดียว
จะบอกว่าโช้คหน้า WP นะจ๊ะ
อุ้ย
อุ้ย
KTM เขาให้มาโคตรดีเลยให้แต่บง WP มาหล่อจัดเอาไปเลย 400,000
ไอ้รถ ผมโช้คอะไรอ่ะ
WM
WM
ไม่รู้ โช้คเดิมติดรถ
<laughs>
ที่เขาให้มาอันนี้น่าจะเป็นพวก
โชว่า
โชว่าธรรมดา
อุ้ยปีอะไรอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเขาให้โชว่ามาป่ะ
ไม่รู้อ่ะ ดูไม่เป็น
รถปี 2017 เขาก็ให้ปี 2017 มาดิ
รถโช้คปี 2007
<laughs> ไม่ได้อะไรเลย คลิปนี้เอาราคาไปก่อนเลย นุ่มๆก่อนเอ้ยไม่ใช่ เอาราคาให้ชมก่อนเลย Versys 199,000 0 บาทจบทุกขั้นตอนผ่อน 5,000 นิดๆเคยจ้ะมันดังคลิกคลิกคลิกแล้วอันนี้
อุ้ย
ผ่อน 2,100 เองนะ KTM ไม่ใช่ KTM
Benelli
Benelli TRK 502 ผ่อน 2,100 เออ
2001เหรอ
อันนี้ 3,100เนอะราคานี้ปี2023หล่อ
ราคาโคตรดี
book service ครบ
แล้วจอ LED ด้วย
จอ LED เอาไม่ใช่เหรอมัน
ไม่ใช่จอ LED
LED
มาดูดิเขาไม่ได้เรียก LED
เขาเรียกอะไรอ่ะมาดู
เรียกอะไรอ่ะ
เขาเรียก FPV เป็นฟู ขออนุญาต เดี๋ยวขอไป search Google ก่อน เขาไม่ได้เรียก LED
มันเป็น อ๋อ มันเป็นฟูสลองครัวซองสโลป ไอ้รุ่นเนี้ยมันปี 2013 อ่ะที่เขาเล่นไง
รถนั่งปี 2023 ให้จอปี 2013 มาชิบหายโคตรมั่วเลย
ก็ไม่ไหนไม่มี
เอาไว้
ก็เห็นไม่มีใครรู้
เดี๋ยว ไม่มีใครรู้มึงใส่มั่วมาเลย เอาไว้เดี๋ยวคลิปเต็มเราแจ้งเลยนะ รายละเอียดให้ดูทุกคันด้วยแล้วคันนี้ที่บิดเบียดกันคือปี๊บครบกระเป๋าครบ3ใบพร้อมเดินทางกันเลยทีเดียวเชียว
เต็มจัดอ่ะ
นะฝากมาดูคลิปแยกของ3คันนี้ด้วยเจ้าพ่อทัวริงจัดไปฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอทำคลิปแยกก่อนในฝนตก
ใช่
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ไปเจอกันคลิปแยกนะ ติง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 
ใช่ ติ๊ก